นี่นะครับ มันต้องติดแบบนี้ครับ พัดลมมันต้องดูดอากาศจากภายนอกมาข้างหลังหัวเก๋งรถนะครับ แอร์ แผงแอร์นะครับ ฝากถึงพี่ช่างที่มาทำด้วยนะครับ นี่ครับเขาเอาพัดลมอย่างนี้มาใส่ครับ นี่ครับ แล้วขาหักด้วย นี่ ยึดแผงก็ไม่แน่นนะครับ ฝากด้วยนะครับพี่เอ๋ย ผมตามเก็บก็ไม่ไหวนะครับ ผมเอาตัวนี้มาใส่มาแปลงใส่แล้วนะครับ จบสวยสวยด้วยครับ ระยะห่างพอดีนะครับ อันนี้ของเดิมเขานะครับ เอารุ่นนี้มาใส่ดูขามันหักครับ มันจะไปอยู่เลยครับ พัดลมตัวนี้เป่าออกหน้านะครับ ถามเพื่อนๆพี่ๆช่างหน่อยนะครับ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ครับ มันต้องเป็นตัวดูดนะครับ ดูดอากาศจากข้างหน้ารถมาข้างหลังรถนะครับ โอเคครับ ฝากด้วยครับผม